สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่ 330หากว่าเป็นเพียงการต่อสู้ระหว่างเต่าจือเสียงและผู้ฝึกตนระดับแกนกลางทุกอย่างก็จะถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่สองฝ่ายเป็นผู้ฝึกตนจากนิกายเทียนฉือแสดงว่าเงามืดกำลังจะชักจูงเข้ามาแล้วสินะมันแปลกมากนะที่ผู้ฝึกตนนิกายเทียนฉือก็อยู่ในระดับต่ำแต่มุ่งหน้าไปต่อสู้กับเต่าจือเสียงแต่อีกฝ่ายเป็นถึงผู้ฝึกตนระดับสูงก็ควรให้ผู้ฝึกตนระดับสูงออกมาสู้สิเดี๋ยวก่อนนะระดับของบุคคลผู้นี้ซึ่งมีพื้นฐานการบ่มเพาะที่สูงกว่าข้ารู้สึกค่อนข้างคุ้นเคยยิ่งนักใช่แล้วเขาคือส่งชิงหยวนนี่เองนั่นเป็นวิธีที่น่าสนใจยิ่งนักท่านอาจารย์ลุงจางส่งชิงหยวนทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่ล่ะท่านอาจารย์ลุงจางข้าคงทำให้ท่านขายหน้าแล้วข้าแค่อยากให้ผู้ฝึกตนระดับแกนกลางมาจัดการกับเต่าจือเซียงแบบไม่ตายก็พอนะข้าขอโทษด้วยนะชิงหยวนนี่เป็นงานที่สั่งมาโดยท่านผู้นำนิกายดังนั้นอาจารย์ลุงเช่นข้าจึงต้องดังนั้นข้าจึงอยากขอให้ท่านอาจารย์ลุงผ่อนปลนมากกว่านี้ท่านอาจารย์ลุงจางไม่ต้องกังวลว่าจะถูกลงโทษเมื่อท่านกลับไปแค่ทำมันเพื่อข้าและในตอนที่กลับไปข้าจะรับผลที่ตามมาทั้งหมดเองเขาเป็นศิษย์สายตรงของท่านประมุขดังนั้นข้าจึงไม่ได้มาต่อสู้กับเขาโดยตรงหรอกนะงั้นที่แห่งนี้ข้าจะยกให้ชิงหยวนจัดการก็แล้วกันข้าขอตัวก่อนนะ ชิงหยวนเจ้าช่างร้ายกาจยิ่งนักท่านอาจารย์ลุงข้าน่ะคิดอย่างถี่ถ้วนมาสักพักแล้วผลที่ตามมาข้าคิดว่าท่านควรจะเป็นคนรับผิดชอบเองจะดีกว่าแต่ไม่ต้องห่วงไปผลพวกนี้ข้าช่วยท่านจัดการหมดแล้วขอบคุณท่านส่งชิงหยวนสำหรับความช่วยเหลือของท่านในโลกเทียนหยวนผู้บำเพ็ญระดับแกนกลางจะทำสิ่งใดล้วนไม่สนกับนิกายทั้งนั้นบางครั้งพวกเขาก็จะเรียกขานกันเองเช่นนักพจน์ปรมาจารย์เป็นต้นซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่ให้ความเคารพกับอีกฝ่ายเจ้ารู้จักข้าด้วยอย่างนั้นหรือในงานชุมนุมทะเลรกร้างข้าได้เห็นความสามารถของท่านแล้วลูกสาวเจ้าเองก็นับว่ามีศักยภาพมากพอที่จะให้เห็นเหมือนกันแหละนะท่านนักพจน์ทรงท่านกล่าวล้อเล่นเกินไปแล้วตัวข้านั้นตัวคนเดียวแม้แต่ภรรยาก็ยังไม่มีจะไปมีลูกสาวได้ยังไงแม้ว่าเจ้าจะจำวี่ถิงไม่ได้แต่นางน่าจะจำเจ้าได้นะเป็นไปไม่ได้นิกายเทียนฉือมีกฎที่จะต้องละทางโลกไม่ใช่อย่างนั้นหรือว่าแล้วว่าเจ้าจะต้องจำได้ใช่แล้วนิกายมีการละทิ้งเรื่องทางโลกกับศิษย์คนอื่นๆแต่ข้าน่ะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้เหล่าศิษย์บางส่วนหลงลืมเรื่องมิตรภาพใส่ใจกับการฝึกอย่างเดียวแต่ว่าลูกสาวของเจ้าเต๋าวี่ถิงนั้นกลับไม่ได้ผลมันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งยากจะอธิบายแต่ว่าดวงวิญญาณของนางกลับเคยแตกสลายไปแล้วครั้งหนึ่งสุดท้ายนางกลับจำพ่อแม่ได้แต่ก็ยังเสแสร้งทำเป็นจำอะไรไม่ได้เพราะกลัวจะถูกทำลายให้วิญญาณสูญหายอีก ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่นางก็เหมือนจะยังไม่รู้ว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าบอกมาสิ ถ้าหากว่าข้าพาเจ้าไปพบนาง นางจะดีใจหรือเปล่านะ เจ้าอย่าคิดว่าการที่มีคนมาช่วยเจ้า ข้าบอกเจ้าให้นะว่าเจ้านิกายปฏิหารสวรรค์ก็มาที่นี่ เจ้ามีแต่ต้องตามข้ามาอย่างเดียวแล้วล่ะ ในเมื่อเจ้าพูดมาแบบนี้ตัวข้าก็อยากไปทักทายอาจารย์ของเจ้าเสียหน่อย เขาจะดีใจหรือเปล่านะ เจ้านิกายปฏิหารสวรรค์ผู้เยาว์ส่งชินหยวนขอคารวะท่านผู้อาวุโส ให้ตายเถอะเขามาเจอข้าได้ยังไงกันนะ ผู้บำเพ็ญนิกายเทียนฉือส่งชินหยวนเจ้าได้ทำให้ข้าเห็นการแสดงจริงๆเลยนะ ในสายตาของคนนอก การสังหารผู้ร่วมสำนักแบบนี้ นับว่าโหดเหี้ยมยิ่งนะ แต่จุดประสงค์ที่เจ้าทำก็เพื่อที่จะพาเต่าซือเฉียงรอดกลับไป และข่มขู่ลูกสาวของเขา เพื่อให้เขามาเป็นผู้ร่วมคู่บำเพ็ญตนของเจ้า บอกตามตรงเลยนะ ตัวข้าไม่ได้สนใจท่าทางของเจ้าหรอกนะ แต่การที่เจ้าบีบบังคับพ่อเขาด้วยการทำอะไรแบบนี้ ช่างเป็นผู้ชายประสาอะไรกัน เจ้าคิดว่าเจ้าฝึกลมปานหยางที่แท้จริง ส่วนนางฝึกลมปานหยินที่แท้จริง เจ้าสองคนคือสมดุลหยินและหยาง ก็ถือว่าเป็นผู้บำเพ็ญตนที่เหมาะสมเข้าคู่กันมากที่สุด การที่พวกเราได้พบกันก็เปรียบเหมือนกับพรหมลิขิต ไปนั่งหาที่คุยกันเถอะ เย่ละสิข้าจะต้องรีบหนี เจ้าคิดจะหนีไปที่ใดกัน ข้าจะต้องขอบคุณท่านผู้นำนิกายหลินสำหรับความช่วยเหลือของท่าน แล้วนี่ท่านวางแผนจะทำสิ่งใดกันต่อล่ะ ตัวข้ายังไม่มั่นใจแต่อาจจะหนีจากการตามล่าของนิกายเทียนฉือก่อน ตัวของข้าผู้นำนิกายปฏิหารสวรรค์ยังขาดผู้ดูแลส่วนนอก เจ้าอยากจะเข้าร่วมนิกายกับข้าหรือเปล่า หากผู้อาวุโสยินดีรับผู้เยาว์แบบนี้ ผู้เยาว์ก็ย่อมอุทิศทั้งตนให้แก่ท่านอย่างแน่นอน แต่ข้ายังมีความขัดแย้งอยู่ไม่ทราบว่าท่าน ตัวของข้านั้นไม่ได้ถือสาอะไรหรอกตราบใดที่เจ้ารับหน้าที่รับผิดชอบดูแลสิ่งที่ข้าไว้วางใจไว้ให้ เจ้าก็สามารถทำอะไรก็ได้ ที่อยู่ในความเหมาะสมก็พอ เช่นนั้นผู้เยาว์ก็คงต้องฝากชีวิตไว้กับผู้อาวุโสแล้ว หากผู้อาวุโสมีสิ่งใดที่อยากให้ข้าช่วย ข้าก็ได้แต่หวังอยากให้ข้ากับลูกสาวข้าวี่ถิงไม่พลัดพรากแยกจากกันอีก สำหรับคนที่ไว้ใจในตัวข้า ข้าก็จะไม่ทำให้เขาผิดหวังแน่นอน เจ้ากลับไปยังหุบเขายูจิงก่อนเถอะ ขอรับ ต่อไปนี่ยังไงต่อดีนะ ท่านอาจารย์ สื่อเทียนฮาวนี่ ท่านอาจารย์แย่แล้วมีเรื่องเกิดขึ้นกับศิษย์พี่สอง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 330 นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับศิษย์พี่ 2 ของพวกเรากันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกทีในวันพฤหัสหน้าหรือว่าวันพุธนะครับ ถ้าหากว่าพงศาวดารพุทธเทพวันพุธมาช้าก็จะลงวันพุธให้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามาไวก็เดี๋ยวเอาไปลงวันพฤหัสให้นะครับสำหรับเรื่องนี้ ยังไงไว้เจอกันอีกทีครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ